เดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาท ศาสตร์แห่งองค์จักรีภูมิพล สู่ไพร่ฟ้ามาเป็นผลิตผลสร้างคน คนสร้างงาน สองมือเราจะก่อ หัวใจเราจะเกี่ยว ประสานกลมเกลียวศาสตร์พระราชา แผ่นดินทองพืชผลนานากสิกรรมรักฟ้ารักดิน
นะครับสวัสดีพี่น้องนะฮะที่ติดตาม Facebook Live นะครับทุกท่านเลยแล้วก็ฝากพี่น้องที่ติดตาม YouTube ช่องดอกป่ากาเปยนะครับผมวันนี้เรามีโอกาสนะฮะช่วงเย็นได้มีโอกาสได้มาอยู่ที่ใกล้กับสวนดอกป่ากาเปยนะครับผมมาดูความเปลี่ยนแปลง นะครับว่าอะไรเกิดขึ้นบ้างหลังจาก 9 เดือนผ่านไป นะครับเดี๋ยวเราก็จะมีโอกาสได้มาคุยกับเจ้าของแปลงนะครับถึงที่มาที่ไป นะครับในการเปลี่ยนความคิดนะฮะพื้นที่ตรงนี้นะครับมาอยากทำแปลงป่านี้เป็นอย่างไรนะครับ 9 เดือนผ่านไปมีอะไรยังไงเดี๋ยวเราจะไปคุยกับเจ้าของแปลงนะครับถึง ที่มาที่ไปของการปลูกต้นไม้เนี่ย เป็นอย่างไรนะครับในอีกรูปแบบหนึ่งนะฮะที่จะนำเสนอให้พี่น้องนะฮะทุกท่านที่เข้ามาแล้วก็ เดี๋ยวติดตามเฟซไลฟ์กันไปยาวๆนะครับแล้วเราก็จะมาคุยนะครับกับอีกหนึ่งท่านเลยนะฮะที่มีหัวใจของการ ปลูกป่าปลูกต้นไม้เนี่ยนะครับถึงแนวทางแล้วก็ความคิดต่างๆนะครับของในแต่ละบุคคลในแต่ละท่านเนี่ย เผื่อเป็นวิทยาทานแล้วก็เป็นประโยชน์แล้วก็แก่พี่น้องนะฮะที่กำลังติดตามกันอยู่นะฮะได้นำไปปรับใช้นะฮะในพื้นที่ของตัวเองนั่นเองเดี๋ยวเราจะมาคุยกับยายสาวนะครับยายสาวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยเปลี่ยนไปเยอะมากเลยยาย
<laughs>
กี่เดือนครับเนี่ย
กี่เดือนปลูกกรกฎาปีที่แล้วน่ะ กรกฎา63
กรกฎาคม63ก็ประมาณ 8-9 เดือน
จ้า
ถ้าเกิดเข้ากรกฎาปีนี้ก็คือ
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งปี
จ้า
ครับแล้ว ยายเอากล้าไม้มาปลูกนี่มันตายเยอะไหมฮะ
ไม่มีตาย
ไม่มีตายนี่มันเกิดจากหนึ่งแหละเราดูแลดีแหละผมว่าเนาะ
จ้าก็ประมาณนั้นแหละ
ครับผมหลักการมีอะไรบ้างครับวิธีการปลูกของยายขุดหลุมยังไงทำยังไง
ก็ขุดปลูกไปเรื่อยขุดไปก็แต่อาศัยต้องรดน้ำยาย <laughs> กลัวเขาตายไง
ครับ
รดน้ำประจำ
แล้วมีการคุมห่มฟางมีอะไรไหมฮะ
รัดแล้งเมื่อกี้ยังมารดเลย จ้าห่มฟางหอบฟางใส่เลยไม่ปุ๋ยไม่เน้นนะจะเน้นฟาง
เน้นฟางครับลึกแค่ไหนแบบที่วิธีที่ยายปลูก
จ้า ไม่ลึกนะแต่พอ อะไรนะที่ถุงขนาดพอ
อ๋อพอขนาดพอดีเบ้า
จ้าจ้า
โอ้เดี๋ยวยายมายืนเปรียบเทียบฝั่งนี้หน่อยเนี่ยเดี๋ยวยายมายืนตัวนี้หน่อยไอเนี้ยเนี่ยที่เราเห็นข้างหน้าทั้งหมดนี่ยาย ก็ปลูกกรกฎา
จ้า
ก็ยังไม่ถึงปี
ยังไม่ถึง
โอ้โหมัน ยายภูมิใจไหมเนี่ย
ภูมิใจมาก
เนาะ มันเปลี่ยนไปนะ
รักต้นไม้ <laughs> ยายรักต้นไม้เลย
จากที่แบบว่าพื้นที่ตรงนี้มันเป็นสระของโครงการนะครับ
จ้า
ก็เป็นดินข้างล่างอ่ะเนาะไม่ใช่ดินที่มีปุ๋ยอะไรเนาะ
จ้าจ้า
แต่ก็สามารถที่จะต้นไม้ใน8 เดือนนี่โอ้โหโตเห็นชัดเจนนะครับแล้ว เน้นไหมครับว่าต้องเป็นไม้ชนิดไหน
ไม่เน้น ไม่เน้นจ้ะ
ในนี้มีประมาณกี่ชนิดครับยาย
มีอะไรบ้างมีพยุง ยางนา ประดู่ไม้สัก
มีสัก ไม้แดง
ไม้แดง พยอม
โอ้โหครบเซตเลยขององค์ประกอบไม้ป่าผมว่ามันเจริญเติบโตดีนะยายนะกับพื้นที่บ้านเราตรงนี้เนาะเหมาะมาก
จ้าจ้า
แล้วคิดยังไงครับทำไมต้องแบบด้วยอายุเนาะถ้าจะว่าไปเนาะ ด้วยอายุก็บางคนก็จะบอกว่าเอ้ย ปลูกไปก็ไม่ได้ใช้เนี่ยอย่างนี้ยายคิดยังไงยายถึงปลูกต้นไม้
ปลูกให้เป็นร่มอยากได้ร่ม
ครับ
จ้าเวลามานาจะได้มีที่พัก เห็นต้นไม้สวยๆ
ผูกเปลนอน
จ้าผูกเปลนอน <laughs> อันดับแรกผูกเปลนอน
พอเราบอกว่าอยากได้ร่มนี่เฮ้ย3 ปี2 ปีนี่ยังไม่ถึงปีนี่มันจะได้ร่มแล้ว
จ้า
เนาะเนี่ยไม่ถึงปีเนี่ยก็จะเป็นร่มแล้วนะครับพอเราบอกว่าปลูกเพื่ออยากได้ร่มนี่คำถามนั้นหมดปัญหาไปเลยเนาะคำถามที่ว่าปลูกแล้วเมื่อไหร่ได้ใช้
จ้า
นะครับตอนนี้ก็เด่นขึ้นมาชัดเจนเดี๋ยวยายช่วยเดินไปร่องกลางครับเดี๋ยวเราเดินไปดูเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะคุยกันไปเรื่อยๆนะครับ สัก ตอนนี้เนี่ยช่วงแล้งเมื่อกี้นี่ยายใช้วิธีไหนครับ
เอายายอันนั้นลูกชายเขาสั่งนั้นมาให้ อะไรนะเป็นแบตเตอรี่น่ะแบบสายยางดูดน่ะแล้วก็รดน้ำ
ครับ อ๋อครับอาทิตย์ละครั้ง
อาทิตย์ละครั้ง จ้า
ไม่ได้ลดเยอะเลย
ไม่เอาแต่พอชุ่มๆหน่อย
อ๋อแต่ว่ามีการห่มฟาง
จ้าฟางตั้งแต่เกี่ยวข้าวแล้วเกี่ยวเสร็จยายก็หอบฟางมาใส่
โอ้โหเนี่ยนะฮะ ครับ
จ้าจนมันเละแล้วฟางเนี่ยมันเปื่อยแล้ว
โอ้โหปรับสภาพดินได้เร็วมาก
จ้า
นะครับ โอ้นี่พยุงมันจะชัดกว่าเขาเลยเนาะพยุงนี่ท่วมหัวหมดเลยนะครับน่าจะประมาณ2 เมตร2
ท่วมหัวหมดแล้วพยุง
เมตร 20 2 เมตร 20แล้วก็สักนะครับ
ข้างๆนี่ยายลงดอกกระเจียวเนี่ยลงแล้วหนึ่งกระเจียวจากนี้ไปถึงนั่นจ้า
อ๋อลงไปแล้วใช่ไหมฮะโอ้ยผมว่าอ๋อลงเง่ามันใช่ไหม
จากนี้ จ้า
โอ้โหปีหน้ารับประกันเลย
กำลังปลูก
ดอกเต็มนี่แหละ
กระเจียวจากนี่แหละไปถึงนู่นเลย ไปแถวเดียวมันหมดก่อนยังไปหามาอีก
อ๋อครับโอ้โหนี่พยอมก็มี
จ้าพยอม
ผมไปหลายที่เนี่ยเขาบอกว่าพยอมนี่ตัวเห็ดเลยนะยายตัวเห็ดเผาะ
พยอมนี่เพิ่งปลูกมีคนบริจาคมา
ครับ
คนให้มา
เนี่ยนะครับพี่น้องชัดเจนเลยนะครับเนี่ยไม่ถึงปี นะครับไม่ถึงปี
อันนี้ต้นไม่สวยเลยตัดออกให้มันขึ้นใหม่
ตอนนี้ก็กิจกรรมยายเนี่ยถ้าเกิดยายว่างยายก็จะเข้ามานี่เลยใช่ไหมฮะ
จะมาทุกวันวันไหนไม่มาไม่ได้คิดถึง
ครับจนแบบลงทุนทำถนนเข้าเลย
จ้าต้องทำถนนเข้า
โอ้ โอ้นะฮะเนี่ยพี่น้องสุดยอดเลยจริง
แต่ก่อนยายแกถือต้นไม้มาน่ะ แกเดินมานะ รถมาไม่ถึงนะ
มาไม่ถึงอยู่นู่นแหละก็ให้เด่นมาส่งตรงนี้ไงวันนั้นที่มาสั่งมาล่าสุดไงให้เขาเอามาส่งตรงนี้
ๆ เมื่อก่อนก่อนปลูกนี่มันยังไม่มีถนนเข้าเนอะยายเนาะยายก็หิ้วเข้ามาใช่ไหมฮะ
ไม่มีจ้ะไม่มี จ้ะยายหิ้วมา
ก้าไม้นี่ทั้งหมดนี่ก็คือก้าไม้ที่ได้มาจากไหนครับเนี่ย
ซื้อมาจากร้านอะไรร้านคุณเด่น
ผมว่ามัน ยายคิดว่ายังไงเนี่ยก้าไม้10 บาทแล้วก็มาทำให้เห็นภาพเนี้ยเนี่ย
โอ้ยคุ้มมาก10 บาทไม่แพงเลย
เนาะมันเหมือนกับว่ามันผมว่ามันเป็นการลงทุนที่น้อยมากนะ
จ้า
การปลูกต้นไม้นะครับแต่ว่า ประโยชน์เขาเนี่ยมันมหาศาลจริงๆแล้วฝั่งนี้เป็นพวกอะไรบ้างครับเนี่ยฝั่งเนี้ย
อันนี้มีมะพร้าวน้ำหอมจ้ะแล้วก็กล้วยน้ำว้ากล้วยหอม
อ๋อ โอ้โหมะพร้าวนะฮะฝั่งนี้ยายก็เล่นเป็นมะพร้าวเป็น
จ้า
กล้วยน้ำว้า
มะพร้าวกับกล้วยน้ำว้า
ไอตัวนี้เนี่ยคือแต่มะพร้าวนี่ปลูกพร้อมกันป่ะครับ
มะพร้าวปลูกเดือนตุลาจ้ะ
อ๋อก็คือยายก็ปลูกตามไปเรื่อย
จ้า
จากที่เป็นสระโล้นๆใช่ไหมฮะตรงเนี้ย
จ้า
อืโอ้โหเนี่ยนะครับพี่น้องเนี่ย
เกี่ยวข้าวเสร็จนะยายลงมะพร้าวกับกล้วย
ครับมัน
อันนี้ลงกรกฎาต้นไม้
โอ้ความเปลี่ยนแปลงชัดเจน <laughs> ชัดเจนอย่างมากเลยนะครับเนี่ย นะฮะเนี่ยยายเนี่ยไม้แดงก็แจ่มนะเนี่ยครูก้อยเดี๋ยว
ไม้แดงโตเร็วนะ
ไม่รู้
โอ้ยไม้แดงชัดแจ๋วเลยนะครับเนี่ยพี่น้องมีแดงมีพยุง
ไม้แดง
แล้วถามหน่อยยายเนี่ย ตรงเนี้ยเนี่ยมันสักประมาณสัก2 เมตรกว่านี่ยายปลูก4 แถวเลยถี่ยิบเลย
จ้ะ
เนี่ยความคิดที่เราปลูกถี่นี่มันดียังไงครับ
เขาบอกมีคนเขาบอกมาบอกว่าปลูกให้ถี่ต้นจะได้ตรง
ครับ
ยายก็ไม่รู้ก็ทำตาม
อืม
ไม่ได้อะไรเลยคือทำตามเขาบอกอะไรยายก็ทำตาม
เออทำตามเขาบอกว่าปลูกให้ทีๆนะยายจะได้ต้นตรงอ่ะยายก็อยากได้ให้มันตรงอ่ะปลูกทีๆไป
ครับ ผมว่า โอกาสมันมากกว่าปลูกห่างนะเนาะ
อ๋อจ้า
ครับเนี่ยอย่างเงี้ยเนาะยายเนี่ยเข้าปีที่2เนี่ยถ้ามันเนี่ยเราก็ย้ายออกก็ได้เนาะเนี่ยบอนออกอ่ะ
จ้า
บอนไปปลูกแปลงใหม่ก็ได้ประโยชน์เลยได้ปลูกต้นใหญ่เลย
จ้า
โอ้โหสดชื่นจริงๆนะครับตรงนี้โอ้โหเดี๋ยวยายเดินไปนู่น โอ้นะครับ ที่เขาบอกอย่างนี้ยายมันมีตอนนี้มันมีคำถามที่บอกว่า พอเพียงอ่ะ พอเพียงตาม ในหลวงรัชกาลที่9ที่สอนว่าพอเพียงหลายคนก็ตีความหมายคำนี้ไม่ออกนะยาย
อ๋อ
ในส่วนความว่าพอเพียงของยายนี่ยายคิดว่ามันเป็นยังไง
พอเพียงถ้าเป็นยายนะพอใจที่เรามีไงก็คือเหมือนยายปลูกต้นไม้ยายก็พอใจได้อย่างนี้แล้วยายก็ปลูกพริกปลูกอะไรตามเข้ามาอีก
ครับ อื
ความสุขของยายยายว่าพอเพียงแค่นี้ยายก็พอใจแล้ว
นะครับ อืม ครับ
ทำแล้วสนุกนะวันไหนไม่ได้มาอยู่ไม่ได้คิดถึง
จนถึงขั้นยอมลงทุนทำถนนเข้า
จ้าทำถนนเข้า
<laughs> กี่เมตรเนี่ยผมว่ามันเกือบกิโลแล้ว
ไม่รู้ว่ากี่เมตร
โอ้โหมันไกลนะฮะเนี่ยจากถนนใหญ่มา
20 ชั่วโมงน่ะ
ครับ
ทำถนนน่ะ
ตอนนี้ก็สะดวกเลยเข้าออก
จ้าสะดวก
อืม แล้ว ผลตอบรับเป็นไงครับทางด้านลูกหลานเนี่ยที่เห็นเราว่าเราทำในสิ่งเนี้ย
โอ้ลูกชอบมาก
ตอนแรกก็ห้ามอยู่ใช่ไหม
โอ้ที่แรกเขาหัวเราะแม่เขาบอกว่าแม่รู้ทำอะไรอย่างนี้หรอกเนาะเขาบอก
เออ
อยู่ดีๆไม่ชอบเขาบอกจ้า
ครับ ที่อยู่ใกล้กันอ๋อวิธีการก็ยายก็มากล้าพริกไว้แบบนี้ครับ
จ้า
อ๋อมากล้าที่แปลงนี้เลยนะครับพอแข็งแรงหน่อยก็เอาไปปลูก
จ้าถอนปลูกบ้างแล้วยังไม่หมด
โอ้โหอีก 2 เดือนเนี่ยเต็ม
ใส่ถุงไว้ก็มี เพิ่งปลูกเมื่อกี้นี่แหละได้ไม่กี่วัน
สุดยอดสุดยอดเลยแล้วมี แนวทางที่ พอมันเห็นความสำเร็จจากสิ่งที่เราทำเนี่ยแค่ระยะเวลาไม่ถึงปีเนี่ยมีแนวทางที่เราอยากจะทำเพิ่มบ้างไหมครับ
อยากจะปลูกเพิ่มไปเรื่อยๆ จ้า
ตามกำลัง
จ้า
ตามทุน
วันละต้นสองต้นก็ยังดี
ครับเพราะพื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างที่จะรับน้ำใช่ไหมฮะ
จ้า จ้า น้ำไม่เคยขาดจะเต็มตลอด
ครับ
เนี่ยนี่น้ำนี่รถสุกแล้วน้ำนี่
ครับ
เดี๋ยวก็ฝนมาก็เต็มอีก
ครับ
จ้า
แต่ถ้าเกิดว่ายายอยากปลูกมันก็ต้องมีการทำคันเนาะ
จ้า
ให้มันพ้นน้ำนะครับเนี่ยสุดยอดเลยจริงๆอันนี้มันคืออะไรครับยาย
ผักเสี้ยนจ้า
ตัวเนี้ย
จ้า
อ๋อผักเสี้ยน
จ้า
ที่เขาไปไว้ดองเหรอครับ
จ้ายายเห็นเม็ดกำมานึกว่าจะไม่ขึ้นขนาดนี้นะเอามาโรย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 
โอ้ โอ้ แล้วภาษาเขมรเขาเรียกอะไร
เมียง
จุ่มเมื่อย
ดำเมียง
ดำเมื่อย ดำเมื่อย
เมียงคือผักเสี้ยน้ต้นผักเสี้ยน
<laughs> โอ เดี๋ยวยายไปทางนี้โอ้ยนะครับมาครูก้อยมา
จุ่มเมื่อยดำเมื่อย
ยังไม่เป็นจูอันนี้เป็นเดิม
แสดงว่ามันเกิดง่ายอะครับยาย
ยาเกิดง่าย
แค่ใช้เม็ดมาหว่านนะครับ
ยายก็ไม่รู้ไปเห็นตอนนั้นยายก็กำมาเอามาหว่านดูว่าจะขึ้นมาเขาก็ขึ้นให้ว่า
โอ้โหเนี่ยนะแป๊บเดียวเป็นไม่ถึงปีนะฮะจะเป็นอุโมงค์แล้วเนี่ย นะครับความเปลี่ยนแปลงชัดเจนเนี่ยก็คือดินนี่ก็คือดินที่เขาขุดจากข้างล่างเลยใช่ไหมครับ
จ้า ดินสะ
ดินก้นบ่อเนาะเขาเรียกดินก้นบ่อเลยนะเนี่ย
จ้าจ้าคนบ่อ
นะครับชัดเจนนะครับภายในระยะเวลาไม่ถึง1 ปีนะครับ ก็ กลายเป็นที่ที่สร้างความสุขให้กับเจ้าของอะเนาะ พูดถึงอะ มาเห็นภาพนี้แล้วก็มันสดชื่นอะ อีก3 ปีข้างหน้าไม่อยากจะคิดเลยยาย
ลองวาดภาพดูก่อน
ไม่อยากจะคิดเลยว่าจะผูกเปตรงไหน เนาะ โอ้
มีที่ปลูกเปลแล้ว
ใช่มานาก็มีที่พักมีที่ผูกเปเนี่ยถี่ยิบเลยนะฮะพี่น้องเนี่ย
จ้า
ถี่ยิบเลยนะครับเนี่ย มันประมาณสัก80 เซนมั้ง ประมาณ50 ถึง 80 เซนเนี่ยคูณกันเนี่ยแล้วยายแกปลูกเป็นแถวเลยนะฮะเนี่ยปลูกเป็นแถวได้ดีมากเลย ตอนปลูกนี่ได้ดึงเชือกไหมครับยาย
ไม่ได้ดึงเลยขุดเอาเลยจอบ
โอ้ยปลูกได้ดีมากเลยนะครับพี่น้องลองมโนภาพดูนะครับว่าพื้นที่แค่นี้คันสระของแกเนี่ย นะครับพื้นที่คันสระนะฮะถ้ามันเป็นพื้นที่คันสระโหลนๆเนี่ย มันจะมองไม่เห็นประโยชน์จากสิ่งนี้เลยนะครับแต่พอมันมีต้นไม้ขึ้นมานะครับ มันดูบ่งบอกถึงความยั่งยืนบ่งบอกถึงความร่มเย็น นะครับ พี่น้องนะฮะพื้นที่เล็กพื้นที่น้อยไม่จำเป็นนะครับ ขอให้เราได้ปลูกนะครับ ได้ทำได้สร้างเนี่ยมันจะบ่งบอกเลยนะครับ แล้วต่อไปมันจะมีอาหารตรงนี้เยอะมากนะครับ เพราะว่าหนึ่งของอาหารป่าก็มาจากต้นไม้นะครับผมมันเห็นมีหลายหลายหลายสระเนาะที่แบบว่าพอปีแรกไม่ได้ทำทิ้งไว้แล้วมันก็มาทำในปีหลังมันทำยากเนาะยายเนาะ
จ้า
มันแข็งมันแห้งอ่ะ อืมนะครับ
ปีที่แล้วตรงนี้มันดินรถเข้ามาไม่ได้ไงจะปรับพื้นดินปรับไม่ได้
ครับ
ทางโน้นยายเอาจอบขุดๆก็ได้ปลูกของ
อืม
ตรงนี้ก็เลยขยายก็เลยเอารถมาเกรดนั่นแหละพอได้ปลูกของ
ครับ
อืม
พอเราได้ปลูกมีสระตรงนี้ตกเย็นมาแล้วก็ได้แวะมาทุกวัน
มาทุกวัน
อืม
ไม่มาไม่ได้คิดถึง
คิดถึง
จนไม่น่าเชื่อเนาะว่ามันเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ เพราะว่าเนาะด้วยลำพังของตัวผู้หญิงอะเนาะ
จ้ะ
แล้วก็
ขนมาทีละ10 ต้น 20 ต้นน่ะต้นไม้น่ะ
ใช่ อืม
แต่กล้วยขนมาวันละ2 ต้นเอามาปลูก มาก็มอเตอร์ไซค์ขนมาเนาะจะ
ทุกวันเนาะ
ครับ
ได้เยอะอะไรมอเตอร์ไซค์2 ต้นอย่างเยอะแล้ว
มันเป็น
ไม่มีทางด้วยเนาะแบกมาอีกเนาะ
ยังไม่มีทางมาถึงนู่นจอดไปที่ถนนก็แบกมา
ไม่มีถนนด้วย ไกลมากประมาณได้ประมาณ500 เมตรมั้ง
ก็ไม่รู้กี่
อืม
เกือบโลแหละ
เดินจนเมื่อยนั่นแหละ
อืม ก็เติมไปเรื่อยเนาะยายเนาะแล้วพอเราเห็นภาพแบบนี้แล้วมันก็ทำให้เรา
จ้า
มันถ้าเราได้เริ่มทำเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันจะบอกเราเองเนาะว่าเราจะทำอะไรต่อไปเนาะ
จ้า
ถ้าเราได้เริ่มแล้ว นะครับ โอ้สู้อากาศไม่ไหวนะฮะ
ร้อน
ก็สุดท้ายนี่ก็ให้ยายฝากถึงพี่น้องเราที่กำลังสนใจที่ปลูกป่าปลูกต้นไม้หรือว่าทำเกษตรลักษณะผสมผสานเนี่ย ยายมีแนวคิดแบบไหนอย่างไรก็ช่วยแนะนำหน่อยครับ
ใครที่อยากปลูกก็รีบปลูกนะคะจะได้มีต้นไม้เยอะๆช่วย
ช่วยเราช่วยโลก
จะได้มีร่มพูดง่ายๆได้มีร่มอยู่มันนาจะได้ไม่ร้อนอันนี้ร้อนอยู่ต้นไม้ยังไม่ใหญ่ถ้าต้นไม้ใหญ่จะมีร่มอยู่ค่ะ
อืมครับ
คนอื่นเขาร้อนแต่ยายมีร่มไง
จ้า ช่วงนี้ขอยายร้อนก่อนว่าต้นไม้ยายยังไม่โต พอต้นไม้โตก็ ผูกเปลนอน
ครับลงมือทำคือคำตอบ
จ้า
ขอบคุณยายสาวมากครับสวัสดีครับ
จ้าขอบคุณมากค่ะ